ทุกคนเคยโดนผีอำกันไหมคะ แล้วสงสัยกันไหมว่า ผีอำเกิดจากผีจริงๆ หรือเป็นแค่จินตนาการ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องผีอำ หลายคนคงนึกไปถึงเรื่องไสยศาสตร์ ตามความเชื่อที่ว่า เกิดจากมีวิญญาณมาหลอกหลอน นั่งกดทับตัวเวลานอน ทำให้ลุกไม่ขึ้น ขยับตัวไม่ได้ แต่แท้จริงแล้ว อาการผีอำไม่ได้เกิดจากภูตผี หรือพลังงานลี้ลับตามความเชื่อ แต่ผีอำเป็นอาการผิดปกติจากการนอนหลับชนิดหนึ่ง มีชื่อเรียกทางการแพทย์ว่า sleep paralysis หรือภาวะอัมพาตขณะนอน เป็นภาวะที่ร่างกายรู้สึกตัว แต่ไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวส่วนต่างๆได้ ช่วงเวลาในการเกิดอาการจะเป็นช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่น อาการเบื้องต้นคือจะรู้สึกอึดอัด พูดไม่ได้ในช่วงเวลาหนึ่ง บางคนถึงขั้นทุรนทุราย และเกิดความหวาดกลัวได้ และอาการผีอำแบ่งได้เป็น 2 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. Predormital sleep paralysis เกิดในช่วงใกล้หลับ อาการผีอำที่เกิดในช่วงเวลานี้ จะเป็นเพียงการขยับตัวไม่ได้ หรือพูดไม่ได้เท่านั้น เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายอยู่ในภาวะผ่อนคลาย และ 2. Postdormital sleep paralysis เกิดในช่วงใกล้ตื่น คนส่วนใหญ่มักจะเกิดผีอำในช่วงเวลานี้ จะมีอาการสะดุ้งตื่น รู้สึกตัวขณะที่ช่วงหลับฝันยังไม่สิ้นสุดลง ประกอบกับมีอาการแน่นหน้าอก อึดอัด และขยับร่างกายไม่ได้ พูดไม่ได้ กินเวลาประมาณ 5-10 นาที ส่วนวิธีป้องกันการเกิดอาการผีอำ โดยไม่ต้องสวดมนต์ไล่ผีมีดังนี้ค่ะ 1. งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ก่อนนอน 2. จัดตารางเวลาการนอนหลับให้ดี และพยายามนอนหลับให้ตรงเวลา 3. นอนหลับให้เพียงพอที่ร่างกายต้องการประมาณ 8 ชั่วโมงต่อวัน 4. ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายก่อนนอนด้วยกิจกรรมเบาๆ 5. จัดห้องให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก รู้สึกสบายทุกครั้งที่ล้มตัวนอน และ 6. หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนในช่วงใกล้เวลาเข้านอน ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้ว ทุกคนคงเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าผีอำไม่ได้เกิดจากผีจริงๆ คลิปหน้าเราจะมาไขข้อสงสัยในหัวข้ออะไร อย่าลืมติดตามเราได้ที่ B.ED Thai NRRU Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ